กับผมนักเรียนนายร้อยTechitSutarsuk ชั้นปีที่1ตอนกไก่3เลขที่16ขออนุญาตเข้ารับการทดสอบการเคลื่อนที่ประกอบอาวุธยิงเล็งตรงยิงเล็งตรงอัพ
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ด้วยวิธีการคานสูง ในระยะ10 เมตร ไปเป็นคู่ ไปได้
ปังปัง safe ปัง safe
ที่เหลือไปได้
ปังปัง safe
ปังปัง safe
ปังปัง safe
ชุยิงกอ
ยิงกอ
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ที่ไปข้างหน้า
ด้วยวิธีการตาม
วิธีการคานตาม
ไปเป็นบุคคล
ไปเป็นบุคคล
คนปืนเล่นทางด้านซ้ายไปก่อน
ปืนเล่นทางด้านซ้ายไปก่อน
ทางด้านซ้ายไปก่อน
ไปได้
ไปได้ปังปัง safe
ยิงกอ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ด้วยวิธีการคานต่ำ ในระยะ10 เมตร ไปเป็นบุคคล ไปได้ คนยิงเครื่องยิงระเบิดขนาด40 มิลลิเมตรไปได้
ไปได้ปังปัง safe
ปังปัง safe หัวหน้าทีมกอไปได้ปังปัง safe
ผมเนนร้อยกับบริษัทชั้นปีหนึ่งตอน3เลขที่1ได้รับการทดสอบ การเคลื่อนที่ ผ่าน
หนึ่งสองไป
กับผมนักเรียนนายร้อยอาจารย์ผู้ใหญ่ชั้นปีหนึ่งตอนกไก่2เลขที่8ขออนุญาตเข้ารับการทดสอบ การเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ครับผมนักเรียนนายร้อยจากบริษัทชั้นปีหนึ่งตอน1ได้รับการ
ปังเซฟ
ไม่เอาไอ้เหี้ย
ไม่รอบจริงรอบจริงรอบเดียวรอบไหน ไอ้เน่เน่เน่
ได้
มาจริงมาจริง
ภาย
ใต้กันที่อาวุธ
ปังเซฟ
ก็ได้
เน่ยืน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 คลิปเดียวแป๊บเดียวไม่ไม่มาจริงมาจริง มา
นี่มา
เน่เดียว
ร้อยครับ
เดินออกที3 2 1